สวัสดีค่ะแอมนะคะจาก swedish4thai.com นะคะวันก่อนค่ะแอมเข้าไปใน Facebook นะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของห้องJobb för alla นะคะห้องหางานนะคะ เห็นมีคนถามคำถามมาค่ะเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่ทาง Arbetsförmedlingen หรือว่าสำนักงานจัดหางานในสวีเดนมีนะคะแล้วมันแตกต่างกันยังไงนะคะวันนี้แอมเลยหยิบยกมาทั้งหมด 4 โครงการ 4 แบบนะคะว่าที่ AMS หรือว่า Arbetsförmedlingen เนี่ยเขามี offer ให้มีอะไรบ้างนะคะทีนี้คิดว่าทุกคนน่าจะทราบนะว่าสำนักงานจัดหางานเนี่ยคืออะไรนะคะถ้ามาสรุปอีกรอบนึงก็คือเป็นหน่วยงานหนึ่งของรัฐค่ะซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศนะคะสำนักงานจัดหางานนะคะจะมีหน้าที่ให้คำแนะนำค่ะว่าคุณสามารถหางานได้อย่างไรนะคะแล้วคุณก็จะรับข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับอาชีพแล้วก็การศึกษาที่คุณจำเป็นต้องใช้ในงานนั้นๆนะคะ อีกทั้งคุณยังจะได้รับการแนะนำค่ะในการเขียนใบสมัครงานด้วยนะคะ สำนักงานจัดหางานนะคะจะลงประกาศตำแหน่งว่างไว้ค่ะที่เว็บไซต์ของสำนักงานของเขานะคะแล้วคุณก็สามารถเข้าไปในส่วน ในเว็บไซต์นะแล้วก็คลิกตรงคำว่า Platsbanken นะคะที่แปลว่าธนาคารงานนะคะ เว็บไซต์ของเขาก็คือ ams.se นะคะ เมื่อคุณได้รับใบอนุญาตมีถิ่นฐานที่อยู่ก็คือถ้าเป็น UT หรือว่า PUT นะคะคุณก็จะมี personnummer แล้วคุณก็จะสามารถที่จะลงทะเบียนผู้สมัครหางานกับทางสำนักงานได้นะคะนี่คือข้อมูลย่อยๆนะคะมาดูโครงการเขาค่ะ โครงการแรกที่เขามีนะคะที่คนไทยหลายคนถามมานะคะก็เป็นโครงการที่ชื่อว่า Instegsjobb นี่ค่ะตัวแรกค่ะเขาเรียกเป็นภาษาไทยคืองานก้าวแรกค่ะเป็นโครงการที่ให้เงินช่วยเหลือแก่นายจ้างค่ะถ้าจ้างคนต่างชาติที่เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่นะคะเข้าทำงานนะนายจ้างจะได้รับเงินช่วยเหลือเป็นค่าจ้างถึง800โครนนะคะสวีเดนนะคะต่อวันนะคะ ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตมีที่อยู่แล้วนะคะสามารถสมัครเข้าโครงการนี้ได้ภายใน36เดือนแรกนะคะคุณต้องลงทะเบียนเป็นผู้หางานไว้ก่อนนะคะกับทาง AMS นะแล้วคุณก็ต้องเรียนนะคะหรือว่าได้เข้าเรียนหลักสูตรภาษาสวิสสำหรับคนต่างด้าวหรือว่า SFI บ้านเรานั่นเองนะคะนี่คือตัวแรกนะคะ ตัวที่2ค่ะ Praktik นะคะก็คือการฝึกงานค่ะ หากคุณเป็นผู้ว่างงานนะและมีอายุครบ 25 ปีบริบูรณ์นะคะบางครั้งคุณอาจจะเข้าโครงการฝึกงานได้โดยผ่านทาง AMS นะคะหรือว่าสำนักงานจัดหางานนะหากคุณเป็นผู้ได้รับ ใบอนุญาตมีถิ่นฐานอยู่แล้วก็คือมี UT หรือว่า PUT นะคะคุณก็จะสามารถเข้าโครงการนี้ได้ภายใน 36 เดือนแรกนะคะแม้ว่าคุณจะมีอายุต่ำกว่า 25 ปีก็ได้นะโครงการนี้ค่ะมีรูปแบบการฝึกงานที่หลากหลายนะคะซึ่งจัดโดยสำนักงานจัดหางานเองนะคะคุณควรจะปรึกษากับทางเจ้าหน้าที่ของทาง AMS นะแล้วก็ว่าการฝึกงานแบบใดนะคะที่เหมาะกับคุณนะคะและการฝึกงานก็จะส่วนใหญ่นะคะจะเป็นแบบเต็มเวลาค่ะและสูงสุดจะเป็นเวลา 6 เดือนนะคะคุณสามารถได้รับเงินจากสำนักงานประกันสังคมในระหว่างที่คุณฝึกงานนะคะก็คือประกันสังคมก็คือ Försäkringskassan นะคะอันนั้นก็ต้องคุยกับทาง AMS นะว่าจะได้รับเงินอย่างไรนะคะ ตัวที่ 3 ค่ะเป็น jobb coach นี่ค่ะพูดง่ายๆคือโค้ชที่ให้คำปรึกษาเรื่องงานนั่นเองนะคะในกรณีที่คุณเป็นผู้ว่างงานนะคะหรือว่า arbetslös และยังไม่ได้เข้าร่วมโครงการใดกับทางสำนักงานจัดหางานนะคะคุณก็จะได้ไปพบปะพูดคุยกับคนที่ให้คำปรึกษาหรือว่าโค้ชของคุณนะคะซึ่งผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยจะช่วยเหลือแล้วก็แนะแนวทางการหางานให้คุณนะคะว่าโอเคคุณมี ใบนี้ใบนี้มานี้มาจากเมืองไทยคุณรู้อะไรบ้างทำอะไรเป็นบ้างได้ภาษาแค่ไหนงานไหนจะเหมาะกับคุณอย่างเงี้ยนะคะเป็นโค้ชที่ให้คำปรึกษาเรื่องงานนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะตัวสุดท้ายนะคะกลุ่มสุดท้ายที่แอมยกมาวันนี้นะคะก็คือ Arbetsmarknadsutbildning เป็นสำนักงานจัดหางานที่สำนักงานจัดหางานนะจะมีหลักสูตรการฝึกอบรมต่างๆนะคะโดยโครงการนี้นะคะมีแนวคิดว่าการฝึกอบรมพวกนี้จะเป็นหนทางที่นำไปสู่การประกอบอาชีพนะคะอย่างเช่นเพื่อนแอมที่เรียน SFI มาด้วยกันหรือว่าตอนนี้เขาเรียน grund สมัยนู่นนะคะตอนนี้เขาก็ได้เข้าโครงการ Arbetsmarknadsutbildning กับทาง Arbetsförmedlingen คือสำนักงานจัดหางานเพื่อที่จะเป็นคนขับรถบัสนะคะแล้วเขาก็ไปเข้าคอร์สนะว่ามันอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้กี่วันกี่วันนะคะแล้ว AMS ก็เป็นผู้จ่ายเงินค่าเข้าคอร์สเนี่ยนะคะแล้วสุดท้ายเขาก็ได้งานเป็นพนักงานขับรถบัสเนี่ยนะคะคือมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าอบรมเพื่อจะออกไปทำงานนะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งสอบถามได้ค่ะกับสำนักงานจัดหางานใกล้บ้านคุณนะคะวันนี้แอมไปแล้วค่ะ4นาทีกับ37วินาทีนะคะกับ swedish4thai.com สนใจข้อมูลดีๆอย่าลืม subscribe กันนะคะวันนี้แอมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ